เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ชัยไม่ใช่ละ พวกคุณไม่เข้าใจความรู้สึกผมหรอก ผมคิดถึงเพลงนี้ขนาดไหนรู้เปล่า ใครที่ติดตามช่องผมมาพอสมควรเนี่ยก็จะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยลง Battle Bricks เยอะมากนะครับผมจนช่องผมเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นช่อง Battle Bricks แล้วก็ได้นะฮะ โดยตอนแรกเนี่ยผมก็ลงเป็น chapter 1นะครับผมก็คิดว่าคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเยอะนะ แต่กับคนดูกันถล่มทลาย อยากให้มา chapter 2กัน จนผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็มาจบกันที่ Two More Chapter 4 ได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย ซึ่งมันทำให้ผมได้เริ่มรู้ครับว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจ map นี้กันพอสมควรเลย แต่ในเมื่องานเลี้ยงครับมันก็ต้องมีวันเลิกลา ผมทำตั้งแต่ chapter 1ถึง Two More Chapter 4 แล้วมันก็จบแล้วไงครับ มันก็ไม่มีอะไรให้ผมทำต่อไปแล้ว ผมก็ได้เวลาออกบ้านไปแตะหญ้า และก็ได้เวลานอนเต็มอิ่ม จะได้ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลต้องทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงจะต้องปิดตำนานเกม Battle Bricks อย่างเพียงเท่านี้
อ้าวพี่เล่นไหน3 ดาวกับพี่
โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้อะโดไม่กล้านี่หว่า พี่ไม่ป๊อตว่ะเล่นแค่นี้ก็ไม่ต้องเล่นหรอกนะ โอ้ ใช่ ผมต้องกลับมาใน Battle Bricks อีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับผมอยากให้ผมทำ3ดาวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาจัดให้ครับเดี๋ยวผมทำให้ มางั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ 3 ดาวเนี่ยมันคืออะไร จะอธิบายยังไงให้มันง่ายดีล่ะ เอาเป็นว่า chapter ที่เราเล่นปกตินะครับจะถูกเรียกว่า 1 ดาว ก็คือมันจะไม่มีความสามารถอะไรเพิ่มเติม ก็คือเป็นเลกูล่าก็คือเล่นแบบปกติ 1 ดาวไม่มีอะไร แต่ถ้าหากว่าเราเล่น chapter นั้นจนจบไปแล้วนะครับผมเราจะสามารถเพิ่มระดับความยากได้ โดยการกดสีเขียวตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามันก็จะเพิ่มเป็น 2 ดาว และถ้าหากว่าเราจบ chapter นะครับ โดยการผ่าน 2 ดาวมาแล้ว มันก็จะปลดให้เราเล่น 3 ดาวได้นะฮะ แล้วถ้าถามว่า 2 ดาวกับ 3 ดาวเนี่ยมันต่างจาก 1 ดาวยังไง ก็คิดง่ายๆอย่างนี้เลยครับ 2 ดาวเนี่ยจะคูณทุกอย่างเป็น 1.5 ส่วน 3 ดาวเนี่ยจะคูณทุกอย่างเป็น 2 ครับ โดยสิ่งที่จะคูณตามระดับดาวเนี่ยก็จะมีเลือดและ damage ของศัตรู ฐานของศัตรู และก็เงินในการปล่อยตัวละครของเราก็จะเพิ่มขึ้น ตามระดับดาวที่เราเล่น ก็จะมีประมาณนี้ครับระบบดาว ต่อมานะครับก็คือเราจะได้อะไรหลังจากการเล่น 2 ดาวและ 3 ดาว อย่างแรกเลยครับก็คือเสาบอสด้านหลังครับ มันจะเปลี่ยนไปตามดาวที่เราเล่น ถ้าหากว่าเราเล่น 2 ดาวชนะแล้วเนี่ยรูปปั้นด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นสีเงินครับ แต่ถ้าเราเล่น 3 ดาวชนะเนี่ยรูปปั้นด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองครับ เป็นไงภูมิใจไหมล่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโหมด sandbox ครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ครับผม เราอยากลองอะไรอยากเอาตัวไหนมาสู้กับตัวไหน เราสามารถทำได้หมดเลยครับ ซึ่งผมก็ใช้โหมดนี้นี่แหละช่วยในการทำคลิปนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมถ้าหากว่าเราเล่น 3 ดาวครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาตรงนี้เลยครับผมกดมาที่เหรียญตาฮะเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีบอสนะครับผมในแต่ละ chapter นะฮะอยู่รวมกันตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมซึ่ง ใช่แล้วครับ เราสามารถเอาบอสมาเป็นพวกเราได้นะครับผม ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยมันจะถูกเรียกว่า Lethal Unit นะครับผม และการที่เราจะได้มันมาเนี่ยเราก็ต้องผ่าน 3 ดาวนะครับในแต่ละ chapter และบอกได้เลยว่าตัวพวกนี้เนี่ยเก่งทุกตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่น 3 ดาวนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรทำนะฮะถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากเล่น Battle Brick แบบจริงจังนะครับผม และแน่นอนครับว่ามันมีของทูมอด้วย โดยรวมๆแล้วสิ่งที่เราจะได้จากการเล่น 3 ดาวก็จะมีประมาณนี้ครับผม นี่มันก็ 3 นาทีแล้วครับ เมื่อไหร่ผมจะได้เข้าเล่นสักทีก็มาได้เวลาเล่นแล้วครับผม โดยเซตที่ผมจะใช้ผ่านเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม แต่จะมีเปลี่ยนแค่ตอนด่านที่ 30 เท่านั้นนะครับผม ส่วนปืนใหญ่กับธนาคารเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ธนาคารเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม สามารถใช้เป็น power house ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบที่ผมใช้ก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่ว่ากันอ่ะแล้วเผื่อใครสงสัยว่าทำไมผมถึงเล่นแค่ 3 ดาวทำไมพี่ไม่เล่น 2 ดาว ก็เหตุผลง่ายๆเลยครับ 3 ดาวมันเป็นระดับความยากที่ยากที่สุดครับ ต่อให้คุณใช้เซตแบบ 3 ดาว ยังไง 2 ดาวก็ผ่านได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเล่น 2 ดาวครับผม เอาละผม yapping มามากพอแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับได้เวลามาเล่น chapter 1 3 ดาวกันแล้วครับผม แล้วตั้งแต่ด่านที่1ถึง9ครับผม ก็จะเอาอะไรมากครับ มันก็แค่ chapter 1อะ งั้นเอางี้คุณกับผมเรามาเดากันดีกว่าว่าด่านที่ 10เนี่ยเราจะผ่านภายในกี่วินาที ใครตอบ 27 วิครับ ถือว่ายินดีด้วยครับ คุณตอบถูก แต่เสียดายผมคิดว่า 5 วิ แล้วตั้งแต่ด่านที่ 11ถึง19 ก็ใช้ step เดิมแล้วครับผม แต่ว่ารอบนี้ผมจะขอตัดนะฮะ เพราะว่าเพื่อความเร็วในการทำคลิป แต่ด่านที่ 20 เนี่ยถ้าหากว่าอยากจบเร็วนะครับผมให้สแปมตัวของ Speed Battler ไปนะฮะ แต่ในคลิปเนี่ยผมส่งตัวของ Chainsaw Battler ไปก่อนมันก็เลยตายเร็วหน่อยนะครับ แล้วตั้งแต่ด่านที่ 21 ถึง 29 นะครับผมตรงนี้ก็ step เดิมเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนสู้บอสเลยดีกว่า โดยเซตที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนธนาคารเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากธนาคารระเบิดเวลาเป็นธนาคาร Power House แทนนะครับผม พอเตรียมตัวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลามาตบบอสสุดท้ายของ chapter 1 3 ดาวแล้วครับ โดยช่วงแรกเนี่ยก็จะเน้นไปที่การอัพธนาคารนะครับผม พอศัตรูมันเข้ามาใกล้ฐานแล้วเนี่ยให้เรารอจนกว่าไอหัวถังมันจะมาครบทั้งหมด2ตัวก่อนนะครับผมแล้วค่อยส่งตัวของไททันไปเรื่อยๆออกไป พอไททันไปเรื่อยๆตีไปแล้วนะครับผมให้เราส่งตัวของสเปซไปเรื่อยๆไปทันทีเลย พอธนาคารไปเลเวล7เมื่อไหร่นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเริ่มการสแปมได้เลยนะครับผม พอชนะบอสเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเข้ามาที่ตรงเหรียญตานะครับผมเราก็สามารถรับบอสไปใช้ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้ว1เหลืออีก3